91 นะครับผม 91 นะครับ ตัวนี้เก่าของ Bose นะครับผมเต็ม 10 ผมให้ 2 ให้ 3อ่ะการซ่อมนะ สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆคลิปนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูตู้ Bose นะครับผมก็เป็นตู้ของคุณลูกค้านะครับเป็นตู้เก่าแก่แล้วนะครับผมตั้งแต่ ปี 91 นะครับผม 91 นะครับตัวนี้ 91 นะครับ4ใบนะครับลูกค้ามาให้เรา รื้อนะครับรื้อดอกแล้วมาใส่เป็นเจ้าตัวคอลัมน์โซนด้านหลังผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นของคุณลูกค้านะครับผม4ใบนะครับผม แล้วมันก็ดอกก็ได้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมก็ต้องมาดูว่าดอกไหนมันใช้งานได้ ดอกไหนมันใช้งานไม่ได้นะครับผม ก็ผ่านการซ่อมมานี่ก็ถือว่าเยอะเยอะแบบทุกดอกนะเกือบเลยนะครับผมนี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะพอคร่าวๆไป นะครับผมไอ้นั่นเป็นด้านหลัง <laughs> นั่นด้านหลังครับผมด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมด้านหน้าอ๋อผมไม่แกะดีกว่านะ เดี๋ยวผมพาให้พี่น้องมาดูนะครับ ด้านหลังผม ใส่กับ 4 นิ้วตัวใหม่นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่ได้แจ้งราคานะครับ เดี๋ยวโดนผู้จัดการผมว่าเอานะครับ พูดไปก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็น 4 นิ้วเลยนะครับผม 2 4 6 6 ดอกนะครับผมตัวนี้ดังดีนะครับผมดังดีจริง ๆ นะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูโซนนี้นะครับ เห็นไหมด้านหลังก็จะทำให้ตัดอย่างนี้เพื่อทำให้เสียงมันพุ่งนะครับผมตัวนี้ทำให้เสียงมันพุ่งนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่า very good ดีดีจริง ๆ ครับผม แล้วก็ใส่ดอกนะครับ เป็นดอกเก่าของ Bose นะครับผมแน่นอนนะครับผมว่าดอกเนี่ยได้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ผมดูการ ซ่อมมานะครับ ก็ถือว่าไม่แบบว่างานไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเขาซ่อมมานะ ก็แล้วแต่ว่าช่างแต่ละช่างเขาทำกันยังไงนะครับ นี่ก็คือแบบว่า เต็ม10ผมให้2ให้3อ่ะการซ่อมนะ เนี่ยก็ผ่านมาก็มีบางดอกที่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับผม ดูครับมันตัวนี้ก็คือยังดีอยู่แต่ว่า มันขาดแล้วนะครับผมผลิตมาตั้งแต่ปีตัวนี้ 95 นะครับผมตัวนี้ 95แล้วตัวนี้ก็ 91 นะครับผมตัวนี้ 91 นะ ตัวนี้ 91 นะครับนี่เป็นของ Bose นะครับผมแท้ๆเลยนะ นี่ครับผมก็ มาใส่กับคอลัมน์เราเสียงดีครับผมเสียงดีจริง ๆ นะครับผมก็แนะนำได้นะครับผมใครมีตู้เก่าอยู่ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับผมนำมาใส่ตู้ทางร้านผมได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเสียงดีมากนะครับผมเสียงดีจัดจ้านนะครับผมแล้วก็เปิดเป็น full range นี่ยิ่งแบบว่า ผมแบบว่ายกนิ้วให้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นไม้อัดนะครับ การซับใยข้างในผมก็ได้ทำการซับ modify อย่างดีแล้วครับผม ตัวนี้ก็คือเรามาเช็คนะครับ คือมันเสียเยอะมากนะ มันเสียเยอะมาก เดี๋ยวผมมาพี่ๆน้องมาดูด้านหลังนะ อ๋อ ที่มันใช้งานได้ก็มีนะครับผม ตู้หนึ่งน่าจะอยู่ที่ 8 ดอกนะครับ ที่เอามานะครับผมเนี่ย ตัวด้านล่างเนี่ยมันเสียก็เยอะนะ มี 94 95 นะครับผม ที่เสียนะ ก็มีเยอะอยู่ 3-4 ดอก 5 ดอกที่ดอกที่ผมวางไว้ด้านหน้าที่ผมโชว์ให้พี่ๆน้องดูก่อนหน้านี้นะครับ คือเสียนะครับผม ตรงนั้นแหละครับ คือมันเสียไว้เบียดไว้อะไรแบบหมดแล้วนะครับผม ทุกดอกนะครับเราก็มาคัดนะครับ ก็มาเปิดฟังทีละดอกละดอกนะครับ แยกเสียงนะครับผม ตัวไหนมันโอเคเราเอามาใส่ ตัวไหนไม่โอเคเราก็แยกนะครับ ก็คือใบละ ตัวนี้นะครับผมใบละ 8 ดอกใช่ไหมพี่เหล็ก
9 ดอก
9 9 9ข้างหลังอีกดอกหนึ่งเนาะอ๋อ9
มีข้างหลังดอกหนึ่ง ใช่ใช่
ดอกนะครับผม
9ดอกเลย
นี่นะครับผม ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับผมเอาดอกมาที่ร้านเราได้นะครับผม ให้ร้านเราใส่เป็นคอลัมน์เจ้าตัวนี้ ผมว่ามองอีกทีมันสวยนะ มันสวยนะ เนี่ย เห็นไหมครับผม มันสวยจริงๆนะ เห็นไหม พี่ๆน้อง เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยพี่ๆน้อง ผมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม มันสวยจริงๆนะครับผม ดู ว้าว สวยมากนะครับผม ดอกก็แน่นอนนะครับผมผ่านการซ่อมมาเห็นไหมครับผม มันแบบว่าเขาซ่อมมาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ราคาถูกกับราคาแพง มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ช่างที่เขาเก็บราคาแพงเขาอาจจะทำงานออกมาได้ดีกว่านะครับ ที่ราคาถูกนะครับผม นี่ครับทรงนี้กำลังจะเปิดตัวนะครับ ติดตามได้เลยนะครับผม รอได้รอได้นะครับผม <laughs> น่าจะพร้อมขายแล้วแหละนะครับผม เดี๋ยวรอผู้จัดการผมมาแจ้งราคาอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอาพอประมาณนะครับพี่ๆน้อง ผมก็ให้พี่ๆน้องได้ดูละเอียดไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ผมก็ นะครับผมนั่นแหละครับผมอย่าทิ้งนะครับ มีตู้เก่าก็นำมาให้ร้านเราใส่เป็นคอลัมน์ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าดังดีนะครับผม อย่าไปทิ้งนะครับผม สวยนะครับ ดังดีเพราะว่าดอกเขาก็ดังดีอยู่แล้วนะครับ ดอกเขาน่าจะอยู่ที่ดอกละ1โอห์มมั้งครับผม นะใช่ไหมพี่เหล็ก อยู่ที่ใบละ1โอห์มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ดอกละ1โอห์มเนาะ
ดอกละองค์
ดอกละ1โอห์มนะครับผมก็นี่แหละครับพี่ๆน้อง ก็พอประมาณนะครับ ใครสนใจคอลัมน์ตัวนี้นะ ผมบอกว่าดังดีเลยนะครับผม ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม ขอตัวลาครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ